ผัดเปรี้ยวหวานสะท้านทรวงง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 วงแล้วที่ห้วยคดนี่นอกจากจะมีทุเรียนแล้วเขาก็ยังทำสับปะรดกันเยอะด้วยนะ ถ้าใครผ่านไปผ่านมาก็แวะซื้อหากันได้รสชาติดีหวานหอมชื่นใจ แล้วผัดเปรี้ยวหวานก็เป็นอีกเมนูยอดฮิตติดท็อป 10 ประจำบ้านของผม แล้วผักที่ใช้ในวันนี้นอกจากสับปะรดแล้วก็จะมีหอมหัวใหญ่แตงกวาแล้วก็พริกหวาน เครื่องปรุงที่ผมใช้ก็จะมีน้ำปลานิดนึงซอสมะเขือเทศนิดหน่อยใส่น้ำเปล่าอีกเล็กน้อยตามด้วยน้ำตาลแล้วก็ซอสหอยนางรม